อาณาจักร บอยปกรณ์ มีกฎ 20 ข้อต้องการสาวบริสุทธิ์เป็นภรรยา ถึงแม้จะหน้าแบบนี้หนวดแบบนี้หลายคนยกฉายาให้เป็นหนุ่มเกรียนตัวพ่อของวงการทว่าใครจะรู้บ้างว่าตัวตนจริงๆของเขาคนนั้นจะเจ้าระเบียบ และหัวโบราณสุดๆถึงขนาดที่ว่ายุคนี้พุทธศักราชนี้แล้ว เจ้าตัวยังฝันไว้ว่าอยากจะได้สาวบริสุทธิ์มาเป็นแฟนกันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่า ผมโตมาใน ครอบครัวคนจีนที่เคร่งครัด เรื่องวินัยครอบครัวจะปลูกฝังทุกเรื่องในการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องการใช้ตังค์เรื่องมารยาท เรื่องความคิดที่บ้านจะเคร่งครัด เวลาในการกลับบ้านตอนมัธยม2 ทุ่มก็ถือว่าดึกแล้ว แต่ตอนมหาวิทยาลัย4 ทุ่มถือว่าดึกมาก ประมาณม.4 ถึง 5 เคยโดนแม่กักบริเวณช่วงปิดเทอม ไม่ให้ไปไหนเลย เพราะโดดเรียนพิเศษแล้ว เทอมต่อมาก็ไม่ให้ไปเรียนพิเศษอีกเลย เพราะทำผิดครั้งนั้นครั้งเดียวแต่ก็ได้ผลนะผมก็ขอดตลอดชีวิต เคยมีแฟนมา4 คนคนที่5คือคนที่จะแต่งงานด้วย ผมไม่มีแฟนมาปีกว่าแล้วครับที่ไม่มีเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลเขาถ้าจะคบใครผมก็อยากจะเป็นแฟนกัน เพราะเป็นคนที่ถ้าคบใครแล้วจะจริงจังมาก ผมเจอคนสวยเยอะแต่ยังไม่มีเวลาไปศึกษาใครเวลาโทรจีบนัดกินข้าวดูหนังมีแน่แต่น้อยมาก ซึ่งคนเป็น แฟนกันมันต้องมีเวลาให้กันมากกว่านี้ ก็เลยอย่าจีบเลยดีกว่าสียอเวลาสียอความรู้สึก ผมมีแฟนคนแรกตอนอายุ 16 คบ 3 ปีเคยมีแฟนมา4 คน แล้วครับคนที่ 5 ที่จะเข้ามาในอนาคต ผมก็อยากจะแต่งงานเลย เพราะตอนนี้อายุก็ 28 แล้ว แต่อย่างน้อยต้องคบกัน 3 ปีขึ้นไปนะผมถึงจะแต่ง เพราะอยากศึกษากันให้มั่นใจว่าจะเป็นคู่ชีวิตเราได้ไหมผมชอบคนเก่ง ไม่ต้องรวยก็ได้สวยก็ดีน่ารักก็ดีแล้ว ก็ชอบคนเฮฮาติดดินลุยๆไม่ชอบคนหุ่นสวยมาก ปรารถนาอยากได้ สาวบริสุทธิ์ มาเป็นภรรยา ผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะเขาเรียกว่ารักนวลสงวนตัวถ้ายังไม่ถึงเวลาผมไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่ virgin ไม่ดี แต่ถ้า virgin ก็ดีกว่าแต่ทุกวันนี้ค่านิยม หรือสังคมก็เปลี่ยนไปไอ้เรื่อง virgin หรือไม่ virgin อาจจะไม่สลักสำคัญอะไรมากแล้วในปัจจุบันผมว่าความคิด แบบนี้อาจจะไม่ใช่ผู้ชายทุกคน เพราะผมเองก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ถ้าได้มันก็ดีครับ ผมจะรู้ว่าต้องเลือกแฟนยังไงให้แม่ชอบคือต้องเป็น คนที่รู้จักกาลเทศะเพราะเรื่องนี้สำคัญกับบ้านผมมาก ถ้ามีเรื่องนี้พอแล้ว เพราะคำนี้คำเดียวมันสื่อทุกอย่างเลยคนที่มีกาลเทศะจะเป็นคนที่มีความคิด นอกจากมีความคิดแล้วยังคิดดีทำดีอยากก้าวหน้าในชีวิต ผมไม่มีความคิดอยู่ก่อนแต่งครับ ผมว่าธรรมเนียมไทยกับคนจีนไม่มีอยู่ก่อนแต่งต้องแต่งก่อน ถึงจะอยู่ด้วยกันอีกทั้งงานนี้น้องวันใหม่บอกว่า ถ้าสามเฮียจะมีแฟนสาวๆที่เข้ามาจะต้องสอบผ่าน 20 ข้อ